สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะจบลงไปแล้วสำหรับซ่อนรักชายาลับนะคะก็มีด้วยกัน สี่สิบ ตอนนั่นเองค่ะในตอนสุดท้ายนะคะ สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ นั้นก็ยังคงเป็นอะไรที่มีปมเรื่องนะคะที่มีความเข้มข้นค่ะสำหรับตัวที่เป็นตัวร้ายใหญ่ๆที่สุดเลยนั่นก็ในเวอร์ชันละครยกให้เป็นสุยอ๋องนั่นเองนะคะสุยอ๋องนั้นเขาต้องการที่จะแบบสังหารไหวหยางอ๋องแล้วก็ต้องการจะสังหารจักรพรรดิจื่ออี้ด้วยเพราะเขาต้องการจะขึ้นเป็นจักรพรรดิด้วยตัวของเขาเองค่ะเขาจะประกาศตนเองเป็นจักรพรรดิเลยนะคะเพราะฉะนั้นแผนการของเขานั้นเขาทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะล่อลวงจักรพรรดิจื่ออี้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำลายล้างตัวที่เป็นศัตรูตัวอื่นๆอะไรแบบนี้นะคะอย่างในฉากที่เราเห็นนะคะที่พระเอกของพวกเรานั้นถูกใส่ร้ายด้วยนะคะในตอนที่สามสิบเก้าก็ยังไม่คงยังคงมีบทแบบนี้อยู่นะคะพระเอกของพวกเรายังไม่ได้แบบ <laughs> ยังไม่ได้แบบรอดพ้นอย่างอย่างเต็มตัวนั่นเองก็ยังคงถูกใส่ร้ายแล้วก็ถูกนำตัวไปคุมขังเอาไว้นะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนการของสุยอ๋องเช่นเดียวกันนะคะหลิวเมียนถังของพวกเราก็มีส่วนช่วยพระเอกของพวกเรามากๆเลยในการที่แบบจัดการกับสุยอ๋องคนนี้ด้วยนะคะก็ถือได้ว่าแท็กทีมกันสุดๆเลยค่ะกับกับทีมของพระเอกอีกทีหนึ่งด้วยนะคะไม่ไม่เฉพาะแค่สองสามีภรรยานี้นะคะก็ยังมีสือเฉียจีฮองเฮาด้วยอีกคนหนึ่งค่ะสำหรับนางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็แบบถามคำถามกับพระเอกด้วยเนาะคำถามนี้น่าสนใจนะคะว่าเออท่านรู้ไหมว่าคู่ต่อสู้ของท่านนั้นแบบว่าต้องการอะไรนะคะหรือว่าจะทำอะไรมากที่สุดในตอนนี้นะคะแล้วก็อะไรเป็นข้อห้ามที่จะแบบว่าจัดการกับศัตรูอะไรประมาณนี้ซึ่งฉุยสิงโจวเองก็หันกลับมาแล้วก็คุยกับหลิวเหมียนถังว่าเออมันคืออะไรบ้างเหรออะไรประมาณนี้นะคะหลิวเหมียนถังก็บอกว่าคือศัตรูเนี่ย คือไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียวไม่ได้มีแค่จุดจุดเดียวเท่านั้นก็คือนางต้องการจะบอกว่าเออมีเยอะนะมีมีแบบหลายสาขาอะไรประมาณนี้นะคะส่วนทางด้านของจักรพรรดิจิ่วอี้เองนะคะก็ตอนนี้ก็มีปัญหาลุมเล้าเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าในเรื่องราวที่มีความเร่งด่วนนะคะเรื่องของศึกสงครามการเคลื่อนทัพของแบบบริเวณชายแดนอะไรแบบนี้ก็มีขุนนางเข้ามารายงานต่อหน้าของจักรพรรดิจิ่วอี้นะคะซึ่งทางด้านของซุยอ๋องนั้นก็เข้ามาอยู่ใกล้ๆกับใกล้ๆกับทางตัวของจักรพรรดิจิ่วอี้เพื่อมาคอยมาคอยเสนอแนะความคิดเห็นอะไรประมาณนี้ประมาณว่าเอ้ยอย่างน้อยเนี่ยคือคือเขาจ้องอยู่แล้วนะคะสำหรับไหวหยางอ๋องเขาก็ต้องการจะริบทรัพย์ต้องการจะทำทุกอย่างเพื่อให้ไหวหยางอ๋องนั้นหมดนะคะหมดทั้งชีวิตหมดทั้งทรัพย์สินอะไรแบบนี้ซึ่งสุยอ๋องเองก็เต็มใจนะคะชักจูงแบบเออค่อยๆเกลี้ยกล่อม มากๆเลยค่ะสำหรับจักรพรรดิจื่ออี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะณจุดนี้ก็ดันค่ะเข้าไปอยู่ในแผนการของคนอื่นเช่นเดียวกันสำหรับสุยอ๋องนะคะแล้วก็แน่นอนว่าฉากที่แบบจื่อวี่นั้นนะคะแบบโดนพิษอะไรแบบนี้ก็มาด้วยซึ่งก็ต้องเป็นฝีมือของสุยอ๋องนั่นเองค่ะซึ่งในฉากนี้นะคะก็จะมีตัวที่เป็นกุญแจสำคัญอย่างสือเฉียจีซึ่งกำลังดื่มอยู่กับจื่อวี่นะคะก็ถามว่าเออฝ่าบาทจะลองดื่มไหมเพคะอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้พวกเราเห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีของพวกเขาการให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็มีเรื่องราวของเครื่องดื่มที่พวกเขาดื่มนั่นแหละค่ะก็คือต้องการจะชี้ให้เราดูว่าคืออาหารการกินนะคะในในส่วนของวังหลวงนั้นมีความน่ากลัวอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะรู้สึกว่ามันง่ายจังเลยในการที่จะวางยาพิษโน่นนี่นะคะแล้วก็ชอบความช่วยเหลือนะคะของหลิวเหมียนถังที่มีต่อสือเฉียจีผู้เป็นฮองเฮาเนี่ยแหละค่ะก็ได้เสนอแนะหลายอย่างเลยนะเสนอแนะสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับฮองเฮาเนาะอย่างเช่นควรมอบของขวัญนะคะให้กับบุคคลใดบ้างนะคะให้แบบของขวัญนะมันควรจะเข้าไปไปกินใจของบุคคลที่แบบจะสามารถหลอกล่อบุคคลผู้นั้นเนี่ยให้ตกลงไปกับดักได้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้ ตัวของสือไทเฮาเอสือฮองเฮาเองนะคะก็มีความเข้าอกเข้าใจว่าโอเคมีวิธีการจัดการกับพระสนมเสียนเฟยแล้วก็คือจะจัดการกับยายซุนอินเหนียงอย่างไรอะไรยังไงนะคะซึ่งณจุดนี้เราก็จะทำให้เห็นได้ว่าตัวของซุนอินเหนียงในเวอร์ชันละครนั้นจุดจบไม่น่ากลัวเลยเพื่อนๆค่ะแหมไม่สะใจเลยนะคะก็มีแค่ฉากเหมือนนางแบบเออถอดไอถอดเครื่องประดับผมอะไรแบบนี้มาแบบไม่เต็มใจไม่เอาแล้วโว้ยตำแหน่งนี้นะคะอารมณ์นี้แล้วก็ดวงตาของนางก็เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองแล้วก็มีความเหงาเพราะว่าผู้ชายที่นางรักก็ไม่ได้รักนางเลยนะคะจริงๆแล้วอยากจะให้เหมือนในนวนิยายต้นฉบับให้แบบผิวหนังของนางเป็นตุ่มเป็นหนองนะคะแล้วก็โดนเตะไปไว้ในตำหนักเย็นอะไรแบบนั้นนะคะสะใจดีแต่ก็เข้าใจได้บอกแล้วเราบอกตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วนะคะว่าดาราสวยๆหล่อๆแบบนี้พวกเขายังคงมีอนาคตอยู่กับเรื่องอื่นๆนะคะก็ต้องช่วยกันรักษาภาพลักษณ์นิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ฉากน่าเกลียดน่าเกลียดอะไรแบบนี้แล้วก็โกงร้ายๆมากเกินไปก็คงจะไม่ไม่เอามาให้พวกเราเห็นนั่นเองนะคะแล้วในเวอร์ชันละครนะคะมีความใส่ดราม่าเข้าไปอีกค่ะเพื่อนๆก็คือคือในช่วงของงานเลี้ยงในพระราชวังนะคะฉากนี้ก็ถือว่าเป็นฉากใหญ่ฉากหนึ่งในช่วงตอนจบเลยค่ะตัวของจักรพรรดิจื่ออี้นานนะคะรู้สึกอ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 ึกแล้วก็ล้มลงไปเอ่อบนบนโต๊ะเลยอะที่ที่ท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้มังกรแล้วก็มีเหมือนโต๊ะงานเลี้ยงอยู่ด้านหน้านะคะส่วนทางด้านฮองเฮาสือเฉียจีนั้นนะคะโอ้โหค่ะรีบตะโกนบอกให้ตามแพทย์หลวงมานะคะอย่างรวดเร็วแต่ว่าทันทีที่นางพูดจบนะคะ ตัวของนางเองก็อาเจียนนะคะก็อักเลือดออกมาเช่นเดียวกันแล้วก็อาการก็อยู่ในความโคม่าเช่นเดียวกันนะคะณจุดนี้ก็เปิดโอกาสให้พระเอกกับนางเอกของพวกเราแสดงฝีมือเต็มที่เลยนะคะปกติแล้วในนิยายต้นฉบับเนี่ยฮองเฮาสือเฉียจีเป็นคนกินเก่งก็จริงแต่ว่านางไม่เคยโดนพิษเลยนะเพื่อนๆนางนางกินอย่างอยู่รอดปลอดภัยมากๆนะคะเป็นคนที่อยู่เป็นกินเป็นพูดเป็นแล้วก็แบบสมองดีมากๆสำหรับเอ่อฮองเฮาสือเฉียจีค่ะแต่พอมาในเวอร์ชันละครก็เปลี่ยนนิดหนึ่งนะคะให้นางนั้นมีความกระอักเลือดออกมาด้วยนะคะก็คงจะเข็ดในเรื่องการกินไปอีกนานทีเดียวค่ะแล้วทีนี้นะคะด้วยความสับสนวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะก็กลายเป็นว่าโอ้โหสุยอ๋องออกมาเผยหน้าออกมาเลยนะคะก็มีเหมือนกับพระราชโองการกล่าวว่าไหวหยางอ๋องนั้นทำการแบบแบบยังไงดีเขาเรียกว่ายักยอกตงโจแล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อคดีสำคัญหลายคดีเลยเพื่อนๆทำให้ไหวหยางอ๋องอยู่ๆก็โดนยัดคดีเข้าไปแล้วก็ต้องถูกนำตัวไปที่ศาลต้าหลี่นะคะเพื่อรอการลงโทษพิจารณาโทษนั่นเองค่ะหลิวเมียนถังเองนะคะแล้วก็เหล่าบรรดาของครอบครัวเนาะของตำหนักไหวหยางอ๋องก็มีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะของฉุยสิงโจเป็นอย่างมากเลยนะคะก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันอีกละค่ะเอาแบบช่วยมาให้ได้ช่วยออกมาจากคุกก่อนให้ได้นะคะแล้วจากนั้นนะคะทางด้านของสุยอ๋องค่ะก็โง่อีกนะคะเนี่ยปกติแล้วถ้าไม่ไม่พูดคนอื่นก็จะไม่รู้แต่ถ้าไม่พูดก็จะทำให้คนดูไม่รู้เช่นเดียวกันสุยอ๋องนั้นเข้าไปหานะคะพระเอกของพวกเราในคุกค่ะเพื่อนๆคือเข้าไปเยี่ยมเอ่อเยี่ยมเพื่อที่จะมาเย้ยหยันนั่นเองนะคะแล้วก็บอกว่าประมาณว่าโอ้ยสะใจจังเลยนะคะความหมายรวมๆนะเพื่อนๆประมาณว่าเขานั้นจะต้องแบบเฝ้าดูไหวหยางอ๋องนั่นแหละแบบโดนล่มสลายไปนะคะจบชีวิตไปอย่างภาคภูมิใจโคตรๆแล้วก็มาเปิดหน้าไปเลยนะว่าเจ้านี้เป็นศัตรูของข้าข้าจะทำลายทีละก้าวทีละก้าวจนกว่าแบบตัวเองนั้นก็จะขึ้นไปนั่งอยู่บนยอดวิหารอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งณจุดนี้เนาะเออก็มาพูดมาพูดก็ทำให้แบบคนเขาก็รู้กันไปหมดเลยว่าตัวเองนั้นแบบโคตรจะชั่วเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าสุยอ๋องเนาะโอ้ยทนไม่ไหวแล้วค่ะตัวสั่นอยากขึ้นครองราชย์นะคะก็เออได้เดินไปที่แท่นบรรทมของจักรพรรดิจื่อวี่ซึ่งยังคงนอนสลบสลายนะคะอยู่บนเตียงนั่นแหละแล้วก็ไปไปเรียกชื่อเออหลิวเหวยหลิวหลิวเหวยนะคะก็เรียกชื่อเพราะว่าตัวของเอ่อจักรพรรดิจื่อวี่นั้นเขาแซ่หลิวนะเพื่อนๆโอเคก็เรียกเรียกหลิวเหวยหลิวเหวยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะอย่างไรก็ตามจะไปเช็คว่าตายหรือยังนั่นเองค่ะ <laughs> ว่าตายหรือยังนะคะแต่ว่าก็โดนแผนซ้อนแผนซ้อนแผนเข้าไปอีกนะคะก็เห็นได้ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนการที่ถูกวางเอาไว้โดยร่วมมือกันนะคะระหว่างสามคนด้วยกันนั่นก็คือจักรพรรดิจิ๋วอี้นะคะแล้วก็ฉุยสิงโจแล้วก็หลิวเมียนถังนั่นเองค่ะที่จะปล่อยให้สุยอ๋องนั้นเปิดเผยหน้าของตัวเองออกมาแล้วก็ใช้ประโยชน์จากจุดนี้นะคะเป็นการทำลายล้างศัตรูตัวใหญ่ก็คือสุยอ๋องออกไปเลยนะคะเรียกได้ว่าออกไปทั้งยวงเลยค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะก็จบในเวอร์ชั่นที่เป็นละครแบบมีทั้งมีทั้งปมเรื่องที่ยังคงให้เราดูจนจบเรื่องแล้วก็เป็นการส่งเสริมนะคะบทบาทของนักแสดงหลายท่านเลยไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิจื่ออี้ซึ่งรับบทโดยน้องเอ่อฉางฮั่วเซินนะคะก็ถือได้ว่ามีอนาคตที่ดีมากๆเลยรอเรื่องอื่นๆที่น้องเขาถ่ายทำอยู่นะคะเดี๋ยวก็ได้เป็นพระเอกเต็มตัวแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ถ่ายทำไว้แล้วก็มีตัวของฮองเฮาซือเฉียจีเองก็น่ารักมากๆเลยนะคะพวกเราคุ้นเคยกับเลยกับกับนักแสดงท่านนี้หวานติดตาติดใจเรื่องไอ้นั่นนะคะป่าท้ออ่ะเพื่อนๆที่เล่นเป็นแม่นางแม่นางเหรียญใช่ไหมเออชื่อชื่อเหรียญ <laughs> เรื่องนั้นน่ะแล้วก็มีเอ่อเรื่องอีกหลายเรื่องเลยนะคะก็เล่นมาเป็นดาราสมทบมาหลายๆเรื่องเช่นเดียวกันหน้าหวานดีเนาะแล้วก็แบบดูแล้วเป็นคนที่มี character แล้วก็มีทักษะการแสดงที่ดีนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีตัวละครเจ้าเฉียนจะมาไหมเขาก็ยังอายุไม่เยอะนะตัวละครเจ้าเฉียนนี่ตัวนักแสดงก็ประมาณอายุ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะคะไม่เกินนั้นแล้วก็มีทางด้านของตัวละครเหอเจิ้นเออเออคนนี้เขามีละครหลายเรื่องนะเพื่อนๆก็เห็นมีชื่ออยู่ในโปรเจกต์หลายๆเรื่องทีเดียวสำหรับนักแสดงที่แสดงบทเหอเจิ้นอยู่นะคะแล้วก็มีมีใครอีกอะเพื่อนๆที่แบบเออมีมีองคลักษ์เนาะของพระเอกใช่ไหมคะก็ดูดีเช่นเดียวกันเอาละค่ะพวกเราก็รอชมนะคะติดตามชมผลงานของพวกเขาในเรื่องต่อๆไปเนาะสำหรับพระเอกของพวกเรานั้นนะคะคุณจางว่านอี้ยังมีละครที่ถ่ายทำเสร็จไปแล้วซึ่งไม่รู้ว่าพวกเราจะได้ดูปีนี้เลยไหมนั่นก็คือ The Rise of Ning คู่กับน้องเหลินหมินนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งต้องรอถ่ายทำให้เสร็จก่อนเนาะที่ถ่ายทำกับคุณจิงเทียนนะคะก็ถือได้ว่าก็ยังมีโปรเจกต์ที่พวกเรารอชมได้ที่เป็นจีน costume โบราณอยู่สำหรับคุณหวังชูหลันเองก็มีหลายเรื่องเช่นเดียวกันนะคะแต่คงไม่ใช่เร็วๆเนี่ยเพื่อนๆเพราะว่าเท่าที่ดูจากชื่อเรื่องนะคะก็ยังเหมือนกับยังไม่มีเรื่องไหนที่พร้อมจะ on air นะคะแต่ว่าก็ถ่ายทำไว้หลายๆเรื่องเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะเออก็หายคิดถึงไปได้ช่วงหนึ่งแหละเนาะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ